มาเลยเห็นยัง สวัสดีค่ะป้าแต๋วค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าแต๋วจะมาล้างแบงค์ให้ดูนะคะ อุปกรณ์ของป้าแต๋วก็มีซันไลต์ค่ะ แล้วก็น้ำ3กะละมัง แล้วก็ ผ้าเช็ดตัว1ผืน แล้วก็หนังสือค่ะ สำหรับมาทับแบงค์นะคะ นี่ค่ะหนังสือ มาดูเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ อันนี้แบงค์ที่ป้าแต๋วล้างเสร็จแล้วนะคะ มันจะเรียบเหมือนใหม่เลยค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่นะคะ เรียบเหมือนใหม่เลย อันนี้คือแบงค์เก่านะคะ แบงค์ที่เขาใช้แล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ป้าแต๋วเห็นเลขสวยป้าแต๋วก็ล้างเก็บไว้ อันนี้คือเขาเรียกเลขกระจก อันนี้ก็เลขกระจกค่ะ อันนี้แบงค์ S แบงค์ S ค่ะ แบงค์ S นี่ก็แบงค์ S แบงค์ที่หายากอะค่ะ แบงค์เขาเรียกแบงค์เสริม นี่ก็แบงค์ S นี่ก็แบงค์ S ส่วนนี้เลขตอง นี่ก็แบงค์ S อันนี้แบงค์พิเศษค่ะ แบงค์ที่ระลึก ป้าแต๋วก็จะเก็บไว้เวลาป้าแต๋วเจอ นี่คือของก็ใช้หมดแล้วนะคะ นี่ป้าแต๋วล้างเก็บไว้ค่ะ ใหม่เอี่ยมเลย นี่ก็แบงค์ S ค่ะ นี่ก็แบงค์ S หมวด S นะคะ นี่ก็หมวด S นี่ค่ะ หายากค่ะรุ่นนี้หมวด S หายาก อันนี้คือใช้แล้วนะคะ ตอนแรกอะเก่านี่ป้าแต๋วล้างแล้วค่ะ อันนี้ก็นี่ค่ะ แต่เก่าเห็นไหมคะสีเก่า แต่เรียบเหมือนใหม่เลยนี่คือป้าแต๋วล้าง อันนี้คือที่ล้างเสร็จแล้วค่ะ นี่ป้าแต๋วล้างเสร็จแล้ว ส่วนอันนี้นี่นะคะ อันนี้คือยับยับเลยค่ะเนี่ยอันนี้คือยับยับดูตัวเลขกันนะคะ อันนี้คือข้างหลังตอง4ค่ะ อันนี้ก็แบงค์ S ข้างหลังสาไอ036นะคะ นี่ก็แบงค์ S ไม่ใช่อันนี้เลขตองอะ เลขสวยป้าแต๋วเก็บ อันนี้ก็เลขตองค่ะตอง9สวยป้าแต๋วเก็บ ส่วนอันนี้ก็ตอง2ป้าแต๋วก็เก็บ ส่วนนี้ก็แบงค์ S เก่านะคะ ดูเลยนะคะ เก่าๆเลย อันนี้ก็แบงค์ S แต่สภาพดีหน่อย เดี๋ยวป้าแต๋วจะล้างทำให้ใหม่ อันนี้ก็ตอง5อันนี้ เอ๊ะแบงค์อะไร อันนี้ไม่รู้ป้าแต๋วก็เก็บมั่วค่ะ นี่ก็แบงค์ S นี่ก็แบงค์ S นี่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ นี่คือยับยับ เดี๋ยวขั้นตอนการล้างดูนะคะ ขั้นแรกเลยค่ะ นี่ก็คือกะละมังน้ำใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวป้าแต๋วพับแขนเสื้อกันเดี๋ยวเปียก นี่นะคะ ใส่ลงไปในกะละมังน้ำ แล้วก็ซันไลต์ค่ะ ซันไลต์ที่ป้าแต๋วเอาใส่ขวดน้ำยาไอสบู่อาบน้ำอย่างนี้นะคะ ลูบอย่างนี้ค่ะ เนี่ยแล้วก็ลูบ วิธีล้าง สำหรับไปเก็บแบงค์เห็นไหมคะว่าเขาจะยับ แบงค์ยับ นี่นะคะพอเราล้างเราก็ลูบ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ใหม่ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ไปในกระมังน้ำที่ ดีๆนะคะ นี่ค่ะ ลุงชายล้างมาก่อนลุงชายแช่ไว้ก่อนค่ะ1 ชั่วโมงแต่ป้าแต๋วไม่แช่แต่ป้าแต๋วก็เอาแบงค์ที่เขาโทรมยังไม่มากนะคะสำหรับเก็บ นี่ค่ะ นี่นะคะเอาสไลด์ใส่มือแล้วเราก็ลูบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ดูว่าเขาสกปรกตรงไหนบ้าง ก็ล้างในน้ำแล้วก็โยนลงไปในน้ำดี นี่นะคะ แต่แบงค์อย่าเก็บแบงค์ที่โทรมมากนะคะนอกจากว่าเก่าจริงๆไม่มีแล้วจริงๆอะค่ะโทรมๆก็เก็บได้เนี่ยค่ะที่ป้าแต๋วเก็บแบงค์เก่าๆแล้วป้าแต๋วก็จะมาล้างเนี่ยค่ะ ที่ป้าแต๋วให้ดูในเล่มของป้าแต๋วอะค่ะ แต่อย่าเอาไปรีดเด็ดขาดนะคะถ้ารีดแล้วจะย่นค่ะขอบตรงขอบเนี่ยค่ะจะย่นป้าแต๋วเคยลองแล้ว กว่าจะมาเจอวิชานี้ย่นไปเยอะค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวป้าแต๋วจะล้างน้ำดีๆต่อนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำในกระมังดีๆมาอย่างนี้นะคะ น้ำสะอาดสะอาด เราก็ทำลักษณะเดิมค่ะ คือล้างให้เขาหมดสไลด์ นี่เห็นไหมคะจะสะอาดขึ้น แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทับ ห้ามรีดเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้ารีดได้ยับทันทีเลยย่นทันทีเลยค่ะจะเป็นรอยย่นแล้วถ้าเป็นรอยย่นพอเรารีดแล้วจะไม่หายด้วยค่ะกลับมาล้างใหม่ก็จะไม่หาย เพราะในกระดาษที่เขาพิมพ์แบงค์นี่จะมีฝ้ายผสมค่ะ เนี่ยค่ะถ้าแบงค์แท้เนี่ยค่ะล้างยังไงก็ไม่เปื่อยนะคะลุงชายเคยล้างแบงค์10ให้ป้าแต๋วสมัยก่อนที่ก่อนที่แบงค์10จะหมดรุ่นนะคะ ลุงชายล้างไว้ป้าแต๋ว ลุงชายแช่ไว้เลยค่ะบางทีแช่ไว้คืนนึงแต่บางแบงค์ก็ซีดนะคะแต่ว่าก็ไม่เปื่อย ไม่เปื่อยไม่ขาดค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่เราล้าง นี่ค่ะก็จะล้างออกง่ายค่ะทันไร ค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะพอเราล้างอย่างนี้เสร็จ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว นี่ก็คือ น้ำสุดท้ายนะคะ น้ำสุดท้าย เราก็ล้างเสร็จ เราก็พาดไปบนขอบกระมังอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราล้างแล้วเราพาดไปบนขอบกระมังอย่างนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ จำเลขนะคะ เพื่อนๆดูเลขนะคะเดี๋ยวพอเขาแห้งแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บเนี่ย ดูเลขนะคะ เดี๋ยวดูเลข เนี่ยค่ะนี่คือป้าแต๋วล้างออกจากน้ำค่ะ นี่นะคะป้าแต๋วล้างออกจากน้ำ แล้วป้าแต๋วก็เอาพาดไว้ตรงขอบกระมังนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวป้าแต๋วจะ ทำขั้นสุดท้ายค่ะ โอเคอันนี้จบแล้วป้าแต๋วเก็บ อันนี้คือล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ อย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะที่อันนี้คือเนี่ยป้าแต๋วพาดบนขอบกระมังนะคะ แล้วป้าแต๋วก็ผ้าพับ ผ้าเช็ดตัวค่ะ ตั้งเลย แล้วก็อย่างนี้นะคะ ตั้ง แล้วก็ซับค่ะ ซับ ซับเสร็จก็ เรียงเลยนะคะเรียงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ซับเสร็จก็เรียงหนังสือต้องมีปกที่อาบพลาสติกนะคะ แล้วก็เรียงทับอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จำเลขไว้นะคะ เดี๋ยวพอแห้งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แห้ง ป้าแต๋วก็จะมา ทำให้ดู คือป้าแต๋วจะซับทิ้งไว้1 คืนนะคะ ตั้งซับไว้1 คืน เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ ป้าแต๋วจะโพสต์ให้ดู นี่นะคะตอนแรกยังเป็นรอยพับอยู่เลยนะคะนี่นะคะยับรอยพับนี่นะคะดูเลยนะคะ789นะคะเลข3789เลขท้ายนะคะ จากยับยับนะคะ ทับเลย อันนี้ก็ตองสองนะคะดูสภาพนะคะ ยับตองสองนะคะ อันนี้036ค่ะ แบงค์เอส036ลดเลขท้าย อันนี้ ตอง9ค่ะ เนี่ยค่ะเราก็ทำซ้อนๆไปอย่างนี้ค่ะเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด เนี่ยค่ะเราซับให้พอ หมาดๆแล้วก็วาง แล้วก็ทับ แล้วก็วาง แล้วก็ทับ นี่ค่ะนี่ใบสุดท้าย นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อตอนแห้งนะคะ นี่นะคะทุกคนแห้งแล้วค่ะมาดูพร้อมกันค่ะ นี่ค่ะใหม่เอี่ยมเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะใหม่เอี่ยมเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะแบงค์เอส วิธีทำความสะอาดง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บใส่ซองพลาสติกไว้ นี่ค่ะ นี่ตองเก้าค่ะ นี่นะคะใหม่เอี่ยมเลย ใหม่เหมือนใหม่เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะใหม่เอี่ยมเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ที่ป้าแต๋วบอกว่า036นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ ตองสองค่ะนี่นะคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ใหม่ไม่มีรอยพับเลย ใหม่เอี่ยม นี่นะคะ นี่789ค่ะที่ป้าแต๋วบอก ที่ตอนแรกมีรอยพับรอยยับตรงกลางนะคะ นี่ค่ะไม่มีเลย หายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ใหม่สวยวิ่งเลย นี่ค่ะ มีเลขสวยที่ป้าแต๋วบอกเลขอะไรก็ไม่รู้เห็นเลขมันสวยๆ เลข9เยอะๆก็เก็บเรื่อยเปื่อยค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือตองสี่ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้ป้าแต๋วมีอะไรดีๆเดี๋ยวป้าแต๋วจะเอามาให้ชมอีกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแต๋วด้วยค่ะ เดี๋ยวป้าแต๋วมี เรื่องเด็ดเคล็ดลับอะไรเดี๋ยวป้าแต๋วก็จะมา ทำให้ดูอีกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแต๋วด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ